สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน
มาเฮ็ดจังได
กำลังย่างไปเกลือไก่พี่น้อง เกลือเป็ดเกลือไก่ โอ้ยทรงผม
อืม
ไปไกลบ่ไปเกลือไก่นะ
นั่นเด้ต้นโพธิ์
ทางไหนทางนั้นบ่ เมืองนั้นเนาะ
อยู่หั้นเด้ลงไปเห็น
เออ บ่ไกลพี่น้องบ่ไกล
ต้นพระนี่อ่าเฮ็ดให้ ปลูกผัก
ใช่
เพิ่นก็ได้ก็มีหัวเราะไม่แท้นี่
ว่าเขาสิเฮ็ดคันไดขึ้นบ่
อ่าอันนั้นก็เสาเม็งก็ว่า อืม สิแม่นกันใดบ่รู้ว่าเสาเม็ง
เสาเมงมาเลยโอ้เสาอันนั้นขึ้นเทิงนะ
อ้อ
ยังเฮ็ดแล้วบ่ บ่พ่อใหญ่ เออ
เห็นว่าเขาอันนั้น
มื้ออื่นเรา เอานั่นอันนั้นขึ้นไปพุ่นวะ หรือว่าจะได
เออเขา
โตก็เจ้าไปซื้อหั้นนะโตจุป่าไปซื้อหั้นนะอิหยังก็ เมนบ่ก็จะฮ้องเมนเมน
นี่เขาสิเฮ็ดเมนนี่แหละนี่น่ะ
วะ เออ
นั่นแม่นมื้ออันพุ่น
มื้อเอาดูกดูกมาใส่
เออ มื้อปลุกของทานพุ่น
เออ
เขาเขามาเอาดูพระธาตุแล้วเขาก็ไปปลุกของทาน
นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง
กันเด็ก
เฮ้ย ยามแลงพี่น้อง สวยๆงามๆเลยนี่ตรงไร่ทุ่งนา ดีครับพี่น้อง
เราได้ไปแล้วบ่วัด
โอ้ หนาวหนาวหนาว
นัดวัดเราไปแล้วบ่ ขึ้นเมื่อใดบ่วะเห็นดีวะ
ไปวัดวะ ยังยังเถื่อ
เห็นเด้
อยู่ด้านนั้นน่ะ ทางนั้น อยู่ไกลกับลูกชาย
มีแต่ มีแต่ต้นเขามาขอ
เอ้ยกงมาเคาะ
ใบมันเอาไปมุง มีเฮือนจังซั่น
ขึ้นขึ้นเอาจังไดนี่
เขาก็เอาไม้แล้วเนาะ
เอาใหม่วะ
ไม้ เขาสิขึ้น
เออ
ขึ้นได้เขาก็ขึ้น
มันแบบเกิดแบบธรรมชาติตินี่
ผูกเอาแล้วเนาะ
ปลูกเอาบ่
มีเจ้ามีของเบิดเลย
อ้าว มีเจ้าเนาะมีเจ้าของเบิดเนาะโอ้
อืม
ทั้งภูทั้งผาพี่น้องนี่ ต้นมะขอพี่น้องพุ่น
เป็นภู
โอ้ยบรรยากาศหนาวหนาวพี่น้องหนาวแฮง <coughs> อยู่ภาคภาคเหนือของลาวเนาะพี่น้องบ้านเนี่ยก็บ้านนาห้วย
เมืองซำเหนือแขวงหัวพัน
บ้านนาห้วย เมืองซำเหนือแขวงหัวพันพี่น้องประเทศลาว
ล่องแว่นอัน
บ้านลองแวนเมืองลองแวน
อืม
เอ่อ
เขตล่องแว่นเขตแว่น
นี่ จะเป็นตูบบ่อนไว้อันนั้นเฟืองพี่น้องเลี้ยงงัวแบบโบราณโบราณแบบวิถีชนเผ่าพี่น้องเขตชนบทอยู่ลาวจะเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องนี่ควายตัวควายพี่น้องนี่เป็นฟืนฟืนดังไฟนี่คอกควายนี่เฮ้ยนี่ต้นโพใหญ่พี่น้องโอ้อยากกลับไปกลับมาไปแล้วแหละไปหนาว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 ใส่หมวก <coughs> โอ้ยเกลือเป็ดพี่น้องเกลือเป็ดเกลือไก่ตอนแรกปีนหลังปีนกล้องฮะ
นี่นาค่อย
ตัวนี้ก็นาเจ้าบ่
เออ
อ๋อนี่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ลกไก่พี่น้องตัวเป็ดโอ้เพิ่นเฮ็ดงามเว้ยอีอีพ่อเฮ็ดนะนี่ตัวเป็ดสามสี่ตัวโอ้เพิ่นคือว่าเลี้ยงเป็ดเป็ดกาเออเป็ดกาบอ่ะ
มีแต่เลี้ยงเป็ด
อ่ะไก่โอ้ไก่ฟักไก่แม่พักพี่น้องอืม
ไก่สามตัวเป็ดสามตัว
ไป
กีฬาหลาย
อืมเอาลายแล้วเอาไปใส่มันตายป่ะ
กินตายกินใหญ่มาก็กินขายตัว
เออเกิดแล้วเหรอวะ
บ้านปะเลยมัน
อืมหัดไป
อันนั้นก็กระเจอ
อยู่ใส่อยู่ในนี่บ่นี่ครับบรรยากาศยามแลงพี่น้องค่ำๆตอนนี้ก็เวลา
ลงสวนลงสวน
เวลาหกโมงพี่น้อง นี่ ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ หัวสวน
ดูผู้จอมโกน
ไส อยู่ทางไหนตัวนั้นบ่
อันนั้นเด้
ภูอิหยังเกาะ
ผู้จอมโกน
ภูจอมโกน อันอยู่ไสภูอันนั้นก็จะว่าเห็นพ่อเฒ่าอันนั้นว่าเมื่อกี้นี้เพิ่นว่าภูอิหยังเกาะดอกไม้ดอกไม้อิหยังนี่แหละ
ไปทางนั้นสูงสูงเลยบ่ได้เห็นได้อยู่นี่
มันมีสัตว์ป่าหลายนะเพิ่นว่านะ
ฟ้าอันนี้เลย อันนี้ก็เอาอันนี้เหล็กมาล้อมนี่นะ
อืม
คงว่า นี่ก็เอาเหล็กล้อมเบิด
โตเท่านั้นเลยบ่ หลังหลังภูนี่วะ
ไปทางนั้นน่ะเห็นทางนี้บ่เห็นเลย
เออ
ไปทางบ้านไอ้พงอยู่ สวนมันกระโตะหยังก็เข้าได้
อำบ้านบ้านลุงพงอยู่ไสนะ
เขาไป
โอ้เฮาเราคิดว่าอยู่นี่ซั้นดอก
มันเขาเฮียนเขาพุ่นนะเลยไปพุ่น มันเฮียนเขาเฮียนสูง
เออ
สวนผัก
แต่ว่าบ้าน บ้านบ้านเอื้อยอยู่นี่เนาะ
เอาเขาเฮ็ดอันนี้อยู่นี่ กลางต้น
นั่นน่ะ
ไปไปไป
ไป กลับ
อืม นี่ก็ยังว่าเอาเหล็กมาล้อม เตียงบ่ลื่นแล้วบ่แล้วเอาเหล็กมาล้อม
เอ้า เอาน้ำแต่ไสนี่
คนเอาอยู่ห้วยพุ่นแน่เด้
พู้นห้วยนั่นน่ะ
เออ
โอ้โห
คนเป็นคุแล้วก็ยอดยอดคนตกมันยอดเถิด
โอ้เนาะ
บ่ได้ว่าสุดพ่อน้ำปานนี้เด้
ไกลเติบเด้พู้นน่ะ
เออของอันนี้
เป็นห้วยน้ำตักมาเนี่ย
อัน ของหมดอินุ
นี่บ่
สวนน่ะ
เออ
เวลาอันบุญสงกรานต์เขามาไว้อยู่ต้นนี้แหละ
โอ
ตกภาษาอิหยังนี่
้ อืมๆๆเป็นต้นโพธิ์ใหญ่เด้
แต่ว่าเมื่อนาอยู่พูนอีแม่มักย่างแฮง มื้อนะ
อีแม่เลาย่างเมือผู้เดียว
เออโอเค
ย่างเมือทางนี้ติ
ก็เมื่อนำทางแหล้วนาเจ้าเมืองมันวันก่อนน่ะนะ
โอ้น้าข้อยไปมื้อวานนี้บ่ไปเบิ่งวานนี้โอ้ถือว่าไกลเติบเด้อ
เออ เนาะ ไกลแล้วเนาะ
ไกล
ย่างเมื่อนี่
ขนาดว่าขี่รถยังไกลละปานนั้น
ตอนเช้าย่างเมื่อกันตอนเลี้ยงย่างเมื่อกับหมู่เด้
โอ้
มันย่าง
นี่แหละเป็น
นา
สาวเขาสาวดอยพี่น้อง หากินแบบธรรมชาติ อยู่ในป่าในดง
อยากมันก็พูดขึ้น ขึ้นหน่อยขึ้นเลย
ช่วงนี้หน่อไม้ก็มีบ่หน่อไม้ไร่หน่อไม้
บ่มีหน่อไม้หลายอยู่ที่บ่มีมีแต่หน่อไม้ฮกหน่อไม้ย้อนเท่านั้นแหละ
เอ้า
หน่อไม้อื่นมีหน่อหลายบ่มี
หน่อไม้อันนั้นเด้ตัวว่ามิสเตอร์นวลมักอันนั้นนะกินนะ
เดี๋ยวนี้ท่านออก
บ่มีบ่
มีส่วนหลายเขาก็มาหาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มื้อกันหน้าเด้มื้อกันหน้าค่อยน่ะ นั่นแหละเขามาหา
หนาวหนาวพี่น้องขอใส่หมวกนะ โอ้บ่ไหว หากก็มาครั้งแรกเนาะ มาซำเหนือ มาตอน พ่อเฒ่าเสียนะพี่น้อง มา
อือ
ส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า อ่าแต่ว่า เราก็มีแผนแล้วว่าสิมาหว่างเดือน เดือนสี่เดือนสามเดือนสี่นี่เนาะแต่ว่าเพิ่น อ่ามาจากหรือว่ามาเสียก่อน เราก็เลยได้มา
เป็น
ด้วยความจำเป็นเนาะพี่น้อง มาส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
ดอกมันแหละผัก ต้นพันดอกงามงามก็ใช้จะ เฮ็ดงาม
หนาวหนาวยอมรับว่าหนาวพี่น้อง เมื่อครั้งแรก บ่อยากอาบน้ำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นกเขา นกเขาฮ้อง
อืม
บ่แม่นเนาะนกเขานกอิหยัง ผู้ใดรู้ เอฟ ซี ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะว่านกอิหยังฮ้องนะกุ๊ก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 มันฮ้องนะ ทางบ้านเราก็มีคือกันพี่น้องนกอันนี้นะ มันฮ้อง
มีทางรถอันนั้นน่ะขึ้นเมื่อนี่เขา ขึ้นเพิ่นเขาเฮ็ดอันจานสักจานโทรศัพท์อันเด้อยู่พู้
โอ้ โอ้ตัวทางนี้หวะมันสอดไปเทิงพุ่นน่ะ
เออ
โอ้แต่ว่าเรา งึดอยู่เดะนี่นี่เขาเอาขึ้นจั่งใดนี่เสาไฟน่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นรถ
เขาแบกขึ้นบ่
โอ้ยก็มีรถขึ้นแล้วเนาะ
รถอิหยัง
ก็รถจก
เสาไฟอยู่เทิงภูนี่นะ
มันมีทางไปทางรถไปทางนั้นเข้าใจบ่
อืมแล้วเขาจะเอาลงมา
เออเออจกบ้วนลงแล้วเนาะ
อ๋ออืม
ทางนั้นก็มีขึ้นไปบ้านอีแม่บ้านเกิดไปทางนั้น
บ่ รู้พี่น้อง โอ้ย บ้านเกิดอีแม่อยู่ทุ่นนี่ว่ะ
อืม เดี๋ยว
แต่ว่าเจ้าเกิดอยู่พี้บ่
อืมเกิดอยู่นี่
หือ
เกิดอยู่นี่
เกิดอยู่นี่ อ๋อ
เอาเขาก็เกิดอยู่นี่หมดแล้วนะลูก
แล้วนี่นะหน้าตาคนแขวงหัวพัน สาวแขวงหัวพันนั่นนี่ว่ะ
<laughs> มุกปันนา มุกปันนา
โอ้ย เกิดอุบัติเหตุพี่น้อง
เอ้า
<laughs>
เอ้าบ่ฮู้ว่าขัวลม
โอ้
บ่คิดว่ามีขัวลมบ่
ตาย บ่มัวแต่จับกล้องพี่น้องเอ้ย หาหลีกทางให้มัน ให้เพิ่นแหน่
มุกปันนา